สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับนักกีฬาไทยในต่างแดนจากประเทศเดนมาร์กมาฝากกัน กับความคิดเห็นสุดอาลัยอาวรณ์ของแฟนฟุตบอลชาวเดนมาร์กหลังจากที่ล่าสุดเพจของสโมสร โอ บี โอเดนเซ่ได้มีการออกมาโพสต์ในเชิงอำลาแบ็คขวาดีกรีทีมชาติไทยของเราอย่างนิโคลัส มิเกลสันด้วยข้อความว่า ขอขอบคุณสำหรับช่วงเวลาที่ใส่เสื้อ โอ บี นะนิโก้ก่อนที่เราจะลงเล่นเกมปิดฉากฤดูกาลในการพบกับเอสเบียฟาวเบเราขอร่วมสดุดีนิโคลัส มิเคลสันสำหรับการลงเล่นเกินกว่าหนึ่งร้อยนัดในสีเสื้อ โอ บี ลายแถบขาวน้ำเงิน พร้อมกันนี้เราก็ขอขอบคุณเขาสำหรับช่วงเวลาร่วมกันอีกครั้งเนื่องจากสัญญาของเขากำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ จึงขอขอบคุณอย่างยิ่งต่อนิโคลัสที่ตลอดสี่ฤดูกาลที่ผ่านมาได้เป็นตัวแทนของสโมสรอย่างสมศักดิ์ศรีที่สุด ซึ่งจากข้อความที่ปรากฏออกมานี้ก็เข้าใจได้ไม่ยากว่านิโคลัส มิเกลสันกำลังจะแยกทางกับโอเดนเซ่หลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้แม้ว่าเขาจะเพิ่งมีส่วนช่วยทีมให้กลับสู่ลีกสูงสุดอีกครั้งก็ตามที ที่ตรงนี้ก็ได้ทำให้แฟนบอลของทีมส่วนใหญ่รู้สึกเสียดายกันไม่น้อยครับที่สโมสรต้องสูญเสียผู้เล่นคุณภาพอย่างมิเกลสันออกไปจากทีมโดยพวกเขาจะมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยแฟนบอลคนแรกได้มาคอมเมนต์ตอบโพสต์สโมสรในครั้งนี้ด้วยความข้องใจว่า ทำไมถึงได้ปล่อยให้เขาออกจากทีมไปซะล่ะ ส่วนคนต่อมาก็มาบ่นการที่ทีมไม่สามารถต่อสัญญากับมิเกลสันด้วยว่า เฮ้อเอาอีกแล้วเราได้โยนทองคำทิ้งไปอีกครั้ง เขาคือหนึ่งในนักเตะไม่กี่คนที่มีหัวจิตหัวใจแล้วก็เล่นได้ดี นี่มันก็เป็น โอ บี แบบเดิมเลย มันน่าเศร้าที่พวกเขาตาบอดกันหมด ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาบ่นเพิ่มเติมด้วยความเสียดายด้วยว่า โอ บี เนี่ยชอบที่จะทิ้งเพชรไว้ข้างถนนกันเป็นประจำเลย ที่แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมด้วยว่า โอ บี เนี่ยมักที่จะปล่อยของมีค่าออกไปจากทีมเสมอ มันน่าเศร้าใจจริงๆส่วนคนต่อมาก็มาคอมเมนต์ถามอย่างข้องใจอีกด้วยว่า ทำไมถึงไม่ต่อสัญญากับเขาล่ะ เขามีฝีเท้าอยู่ในระดับซุปเปอร์ลีกเลยนะ ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มากล่าวบอกความรู้สึกว่า มันน่าเสียดายนะ เขาคือหนึ่งในนักเตะเพียงไม่กี่คนที่แน่นอนว่ามีฝีเท้าอยู่ในระดับซุปเปอร์ลีกา ในขณะที่คนต่อมาก็คอมเมนต์ด้วยความเสียดายอีกว่า ให้ตายเถอะ เขาคือวิงแบ็กที่ดีที่สุดของเราแล้วนะ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่มีความรู้สึกถึง Impact ที่จะเกิดขึ้นกับสโมสรจากการที่ทีมต้องเสียมิเคลสันไปว่าการขาดเขาไปเนี่ยมันจะเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เลย แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมายังได้มาแสดงความคาดหวังครับแม้ว่าจะมีโพสต์ของสโมสรออกมาแบบนี้ว่า ก็หวังจริงๆเลยว่า เขาจะไม่ถูกปล่อยออกไป ส่วนคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ไปถึงเรื่องเงินเงินทองทองด้วยความไม่พึงพอใจว่า อะไรนะ เขาสามารถเป็นดีลที่จะขายได้เงินมหาศาลเลยนะแต่พวกคุณกลับยอมปล่อยเขาออกไปฟรีๆอย่างนั้นเหรอ นี่เอาจริงเหรออย่างน้อยก็ควรต่อสัญญาอีกปีแล้วค่อยขายสิ ที่คนต่อมานี่ก็ได้ตำหนิด้วยว่าการบริหารของทีมมันห่วยมากเลย เขาน่าจะสามารถทำเงินให้กับทีมได้อย่างดีเพื่อที่จะนำไปซื้อผู้เล่นใหม่มาทดแทนได้ ในขณะที่คนต่อมาก็มากล่าวเพิ่มเติมต่อประเด็นนี้อีกด้วยว่า นี่มันเป็นความน่าผิดหวังที่ โอ บี ไม่ได้เงินจากการขายเขาอีกคนนึงแล้ว แต่เขาก็ได้มีความสำคัญกับการช่วยทีมให้ได้เลื่อนชั้นอย่างมากนะ ผมจะคิดว่าเงินที่จ่ายให้เขาไปมันก็คุ้มค่าแล้ว ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมถึงมิคเกลสันไปอีกว่า นี่ถือเป็นนักเตะที่อาจกลายเป็นโปรไฟล์ใหญ่ของ โอ บี ในอนาคตเลยนะแต่พวกเขากลับปล่อยให้หลุดมือไปเสียได้ ตอนนี้ถ้ายังเป็นทีมบริหารชุดนี้อยู่ปีหน้าคงต้องไปเล่นในดิวิชั่นหนึ่งอีกครั้ง เราจำเป็นต้องเสริมทีมอีกอย่างน้อยถึงห้าคนเลย ส่วนคนต่อมานี่ได้แสดงมุมมองไปถึงเหตุผลที่สโมสรไม่สามารถต่อสัญญากับมิเกลสันได้ว่า บางทีเขาก็อาจจะอยากลองอะไรที่มันใหม่ๆนะ เขาเต็มที่เสมอกับเราเวลาที่ลงสนามถือเป็นนักเตะที่เหมือนมีลายเสื้อสโมสรสลักอยู่บนตัว จึงขอให้โชคดีกับทุกอย่างในอนาคต ที่คนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมถึงมิเกลสันในเรื่องนี้ว่า เขาเองก็ไม่อยากอยู่ต่อแล้วล่ะ เขาก็เคยได้พูดชัดเจนว่าอยากที่จะไป ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้พร้อมการวิพากษ์วิจารณ์สโมสรด้วยว่า ผมก็เข้าใจนะว่าเขาอยากย้ายออกไปซึ่งเขาก็เคยพูดมานานแล้วด้วย นั่นแหละที่มันทำให้สโมสรมีเวลามากเพียงพอที่จะหาดีลดีๆเพื่อเอาเงินเข้าคลับได้ ทุกวันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดามากที่จะต่อสัญญากับเขาก่อนแล้วค่อยขายเขาเพื่อให้สโมสรได้เงินจากนักเตะที่มีคุณภาพ แต่การเป็นแบบนี้มันก็เป็นเรื่องปกติของ โอ บี นั่นแหละ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า มันน่าเสียดายนะที่เขาอยากออกไปแต่คำว่าขอบคุณมันยังน้อยเกินไปสำหรับเขา เขาคือหนึ่งในคนที่หยิบช้อนอีกด้านขึ้นมาแล้วเลือกอยู่ช่วยทีมในดิวิชั่นหนึ่ง สิ่งนี้ทั้งสโมสรและแฟนบอลควรให้ความเคารพเขาอย่างที่สุด ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์บอกความรู้สึกด้วยว่า ขอขอบคุณสำหรับทุกอย่างเข้าใจว่าเขาอยากลองอะไรใหม่ๆ แต่ก็เสียดายที่เกลี้ยกล่อมให้เขาอยู่กับทีมต่อไปอีกไม่ได้ที่คนต่อมาก็คอมเมนต์ด้วยว่า มันน่าเศร้ามาก เขาให้เต็มร้อยกับทีมอยู่เสมอในสนาม ส่วนแฟนเดนมาร์กคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงมิคเกลสันอย่างน่าประทับใจว่า นี่คือนักเตะที่คุณไม่สามารถไปตำหนิอะไรเขาได้เลยในเรื่องของความทุ่มเท จึงขอให้โชคดีต่อไปนะ คุณจะถูกคิดถึงและยินดีต้อนรับกลับมาเสมอ ที่คนต่อมาก็กล่าวถึงความยอดเยี่ยมของแบ็คขวาทีมชาติไทยด้วยว่า เขาคือนักเตะที่มีความสม่ำเสมอที่สุดของ โอ บี แล้ว ตลอดช่วงเวลาที่อยู่กับทีม เขาได้ลงเล่นด้วยพลังเต็มร้อยในทุกๆนัด ที่จากตรงนี้คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาอวยพรนิโก้ด้วยว่า ฉันขอให้คุณโชคดีในเส้นทางข้างหน้านะ คุณได้สร้างความแตกต่างให้กับทีมเป็นอย่างมาก เราจะต้องคิดถึงคุณอย่างแน่นอน ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนฟุตบอลชาวเดนมาร์กของทีม โอ บี โอเดนเซ่ถึงการกำลังจะจากทีมไปของนิโคลัส มิคเกลสัน ที่ผมได้ไปเก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ที่ส่วนใหญ่ก็ดูจะรู้สึกเสียดายกับการจากไปของแบ็คขวาทีมชาติไทยรายนี้ที่อยู่กับทีมมาถึง สี่ ปีกันไม่น้อยเลยทีเดียว ซึ่งเราก็ต้องมารอติดตามกันดูครับว่า สถานีต่อไปของนิโก้เนี่ยเขาจะไปอยู่กับสโมสรใด และจะยังคงอยู่ในทวีปยุโรปหรือไม่ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงส่วนใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ